กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพและศรัทธายิ่ง เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์คุรุและจิตอาสาพี่น้องทุกท่านค่ะ อ่าส่งการบ้าน อุษาบุตรพรหมค่ะ รหัส หกสี่หนึ่งเก้าห้าค่ะ เรียนเจ็ดปีแล้วก็ แพทย์แผนไทย วิถีธรรมค้ำจุนโลกหลักสูตรหกเดือน ส่งการบ้านค่ะ ข้อหนึ่งคบ เคารพมิตรดีได้ร่วมฟังธรรมบรรยายจากท่านอาจารย์หมอเขียวทุกวันค่ะ และก็ฝึกลมหายใจบริหาร กายกุดจุดลมปราณกับพี่น้องหมู่มิตรในซูมทุกวันค่ะ และได้ร่วมอ่านบททบทวนธรรม บ้างค่ะ ข้อสองมีอริยสัจ เลิกทานเนื้อสัตว์ และก็ทาน เลิกทานเนื้อสัตว์และก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ทุกชนิดค่ะ ทานข้าวมื้อเดียว รักษาศีลห้าเป็นปกติค่ะ สามทำสมดุลใช้ยาเก้าเม็ดในชีวิตประจำวันเป็นปกติค่ะ เอ่อเม็ดหนึ่งหก เจ็ดแปดเก้า ใช้ทุกวันค่ะ เม็ดสามทำดีท็อกก็ใช้วันเว้นวันค่ะ ใช้ น้ำเปล่าผสมน้ำปัสสาวะทำดีท็อกค่ะ ส่วน เม็ดสอง สี่ห้ากัวซาแช่มือแช่เท้า อบตัวจะทำสัปดาห์ละสองวันค่ะ จากที่ทำมาร่างกายก็แข็งแรงขึ้นจิตใจก็เบิกบานแจ่มใสค่ะ พึ่งตนก็ได้ปลูกผักไร้สารพิษทานเอง เวลามีเยอะก็แบ่งปัน ญาติญาติและเพื่อนบ้านและคนใกล้ชิดค่ะ ปุ๋ยที่ใช้ก็ใช้น้ำปัสสาวะผสม น้ำรดผักค่ะ บางครั้งก็ใช้น้ำซาวข้าว รดค่ะ และได้ทำน้ำกลั่น สิบเอ็ดพญาไพ ไว้ใช้เองค่ะ และได้นำหนังสือบททบทวนธรรมและสุขภาพพึ่งตน ให้ญาติและเพื่อนบ้านและลูกค้าที่มาตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ จากการเข้าอบรมเรียนรู้ปฏิบัติตามมาได้ประโยชน์มากค่ะ ทั้งด้านร่างกายก็แข็งแรงขึ้น ตามลำดับค่ะ ด้านจิตใจก็เบิกบานมีความสุขดีขึ้นค่ะ ก็ขอเข้าอบรมค่ายเรียนรู้ฝึกฝนติดตามท่านอาจารย์และจิตอาสาทุกท่าน ไปเรื่อยๆนะคะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวและจิตอาสาทุกท่านค่ะ <coughs> ประมาณนี้
อาอุตสาส่งการบ้านเรียบร้อยมากเลยนะคะ เชิญคุณเมย์กิ่งแก้วค่ะ
ก็อนุโมทนาบุญกับอาอุสานะคะ ค่ะ เพราะว่าก็ได้ทำครบเลยนะคะ ส่งการบ้านครบทั้งห้าข้อเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเป็นผู้ที่ คมชัดแม่นประเด็นอยู่นะคะ ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นนักเรียนเรียนดีนะคะ นักเรียนตั้งใจเรียนเห็นอยู่
ใช่ค่ะ
นั่งหน้าด้วยค่ะ ไม่ใช่นักเรียนหลังห้องนะคะ นักเรียนอยู่หน้าห้องค่ะ
เรียนไม่ค่อยเก่งค่ะก็เลยนั่งหน้า
อยู่แถวหน้า <laughs> ค่ะ นั่งแถวหน้าเปิดกล้องนะคะ
วิชา เรียนวิชาการ
เราอนุโมทนากับ พี่น้องของเราที่ตั้งใจภาคเพียรแล้วก็อย่างที่เมย์บอกแม่นประเด็นแล้วก็เก็บรายละเอียดเนี่ยรู้หัวข้อที่เราจะนำไปปฏิบัตินะคะ แล้วก็มีผลสำเร็จที่มานำเสนอด้วยนะคะ อาอุสาเนี่ยมีผลสำเร็จในเรื่องของการดูแลตนเอง ก้อนที่เป็นโรคอยู่นะคะ ก็ลดขนาดลงจากการที่ได้มา
ไม่เขาคงเขาคงหายแล้วแหละเขาคงหายไปแล้วแหละเพราะว่า
เรียนรู้แล้วก็นำปฏิบัติ
ไอ้ที่ค่าท่าธนูอ่ะตอนเช้าตอนนี้หนูทำได้แบบว่าพิ้วเลย
อ๋อค่ะ
เอาขึ้น
ค่ะ
วันนั้น
โชว์อะไรคะ โชว์อะไรคะเนี่ย
ข้าวหมากวันนั้นที่ดูที่ทางภาคใต้เขาทำอะไรอ่ะ พึ่งตนเรียบง่ายทำข้าวหมากนี่ทำข้าวหมาก
<laughs>
แต่ยังไม่เป็นทำว่า
จริงๆ จริงๆข้าวหมากนะมันมีส่วนของเอ่อส่วนของแอลกอฮอล์นะคะ มันก็เป็นเหมือนลักษณะการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง แต่ก็ต้องประมาณในการบริโภคนะคะ เอ่อเพราะว่าต้องต้องดูเรื่องของเอ่อธาตุที่มีด้วยในนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่จะทำ
แต่ก็จะมีบางท่านที่ท่านที่ใช้โดยคิด อ่า เอาประโยชน์จากอีกมุมหนึ่งของอาหารแบบนี้ก็เลยได้มีการสาธิตให้เห็นนะคะ ค่ะ
ก็ไม่ได้ชอบทานหรอกแต่ว่าคนรอบข้างเขาชอบเราก็จะทำ แบ่งอะไรอย่างเงี้ย ทานทานเองนิดๆหน่อยๆ เพราะรู้ว่าร้อนมันเป็นฤทธิ์ร้อนมาก
ค่ะค่ะ เออมันร้อนมากด้วยนะคะร้อนมากด้วยนี่เราก็ดูนะถ้าถ้าดูแล้วเป็นส่งเสริมทำให้ท่านร้อนมากยิ่งขึ้นนี่เราก็เลือกทำตามเมนูอื่นนะคะเมนูนี้เราก็ไม่เอาก็ได้ค่ะแต่ก็ได้ได้รู้วิธีการที่
ลองได้ใช่ค่ะได้ลองทำ
ค่ะค่ะ ค่ะแต่ในช่วงบางบางบางภาวะร่างกายมันก็อาจจะดีอยู่ก็ได้นะคะ ตรงนี้เราได้เรียนรู้วิชาไปแล้วแหละเราก็ใช้วิชาในการปรับสมดุลร่างกายนั่นแหละสำคัญที่สุดนะคะค่ะ ค่ะอนุโมทนานะอาอุสานะคะค่ะ
เดินทางค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกับอันนี้นะคะค่ะที่นี้นะคะ